สวัสดีค่ะ แอมเป็นอาจารย์สอนพิเศษนะคะที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ แล้วก็ สอนในวิชาของ Beyond Self Confidence นะคะแล้วก็ Make Up ค่ะ ในส่วนของการเสริมสร้างพัฒนา growth mindset การมี mindset แบบคนที่มั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของบุคลิกภาพที่ทำให้เราเชื่อมั่นแล้วก็ดูดีค่ะ แล้วก็เรื่องของการแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นนายหน้าแล้วก็นักพัฒนาอสังหานะคะ แบ่งล็อกที่ดินขายอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะคะ 27 ไร่ครึ่งค่ะ แล้วก็กำลังทำโปรเจกต์นะคะ ที่จะสร้างแล้วก็วางระบบ Wellness Center เป็นโรงแรมกึ่งบ้านพักคนชรานะคะ บนพื้นที่ 15 ไร่ที่บางบ่อสมุทรปราการค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะคะ ชอบในการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของ Legacy มากๆเลยค่ะ ก็ มันเป็นช่วงจังหวะที่ปกติเราไม่ค่อยใช้ของท้องตลาดอยู่ละ เคยใช้ของแบบแบรนด์ยี่ห้อแบรนด์ใหญ่มาเป็น 10 ปีเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนไม่ชอบเดิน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 ห้าง แล้วก็อะไรที่มันแบบเรารู้สึกว่ามันมีเคมีเยอะๆ เราไม่ชอบ เราชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็มาเจอแบรนด์นี้ค่ะ แล้วก็แบบ ฟังข้อมูลแล้วก็รู้สึกว่าเออดีนะเขาแบบเป็นเขาเน้นเรื่องของการใช้สารสกัดจากธรรมชาติแบบออร์แกนิกจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะที่ชอบมากๆก็คือเขาจะแบบ เนี่ยเขาจะแบบไม่มีในส่วนของ paraben free ก็พาราเบนเป็นสารกันบูดค่ะที่ใน เครื่องสำอางอะมักที่จะใส่กันเพื่อกันบูดนะคะ ถ้าแบรนด์ไหนไม่ใส่เขาจะระบุไปที่ฉลากดูได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีระบุแสดงว่าใส่นะคะ อันนี้ตามกฎหมายเลยนะคะอันนี้คือไม่มีทั้ง paraben free mineral oil free นะคะ ก็คือฟรีก็คือไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ไม่มีไม่ใส่แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แล้วก็Colorant free นะคะ ก็คือพวกสารกันบูดและสารเคมีอะไรใด ๆ ที่ใส่แอบแฝงไปในเครื่องสำอางแบบเล็กน้อยแบบเพื่อให้มัน สามารถอยู่ได้คงสภาพอะไรแบบเนี้ยได้นานๆอ่ะก็ไม่ได้ใส่เลยนั้นแบบเป็นออร์แกนิกมาตรฐานของแบบมาตรฐานโลกด้วยมาตรฐานอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเนาะซึ่งแบบ เป็นมาตรฐานที่แบบเรา trust เรายอมรับกันทั่วโลกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นมาตรฐานที่สูงนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะล้างหน้านะคะก็จะแบบ จะใช้ตัวนี้ก่อนล้างมือนะคะ แล้วก็อาบน้ำก่อน ถ้ายังไม่ได้อาบน้ำก็จะใช้ตัวนี้ล้างมือก่อนนะคะ เป็นแบบที่ชอบมากๆเลยอ่ะเป็น Aroma Body Bath Cream นะคะ มันก็จะออกมาเป็นครีมครีมเจลนะมันก็จะใช้นิดนึงแล้วก็ล้างมือแล้วมันจะมีกลิ่นแบบอโรมามันช่วยแบบบำบัด therapy แล้วมันก็เป็นออร์แกนิกด้วยค่ะ ก็ใช้แล้วแบบ มันรู้สึกสดชื่น แล้วก็รู้สึกผิวนุ่มมากๆเลย เพราะก่อนที่เราจะล้างหน้า เราควรจะล้างมือให้สะอาดซะก่อนนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วแอมก็จะใช้เป็นตัวเนี้ยค่ะ ล้างหน้า จริงๆ ถ้าแบบวันไหนแต่งหน้าแล้วมีเครื่องสำอางเยอะๆนิดนึงแอมก็ใช้ตัวล้างเครื่องสำอางก่อนวันนี้ยังไม่ได้เอามาโชว์เดี๋ยวค่อยเอามาไว้คลิปหน้านะคะ แอมก็จะล้างหน้าด้วยตัวนี้เลยนะคะ เป็นแบบ เป็นมันชื่อว่า Amino Acid Cleanser นะคะ มันจะเป็นลักษณะเจลใสๆค่ะ แล้วก็ที่แอมชอบมากอะอะมิโนก็คือกรดอะมิโนใช่ไหมกรดอะมิโนเนี่ยมันจะเป็นอนุพันธ์ที่ถูกย่อยมาแล้วของโปรตีน ซึ่งผิวเราอะมันมีโปรตีนอยู่แล้วค่ะ แล้วมันก็ pH 5.5 ถ้ายี่ห้อไหนแบรนด์ไหนที่สามารถทำ pH 5.5 ได้ คือมันเป็นpH สมดุลของหน้าเราจะเป็นกรดอ่อนๆ ก็คือ pH 5.5 แบบเนี้ย มันก็จะไม่ทำให้หน้าเราเสียสมดุล ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ไม่มันจนเกินไป มันก็จะควบคุมสมดุลให้กับหน้าเรา แล้วก็จะทำความสะอาดหน้าเราได้สะอาด ถ้าเขาทำ pH 5.5 ได้ ซึ่งไม่ง่ายนะคะ ก็ จะระบุไปที่ฉลาก ซึ่งอันเนี้ยก็มีเหมือนกัน แล้วล้างไปก็แบบกลิ่นหอมสดชื่นแบบธรรมชาติ ไม่รู้สึกถึงกลิ่นเคมีใดๆเลย แล้วก็ล้างเสร็จหน้านุ่มทันทีเลย แล้วพอล้างหน้าเสร็จนะคะ ก็จะเช็ดด้วย เราไม่ควรจะใช้ เป็น ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูมันมีเป็นรูๆ มันจะมีแบบตากไปแล้วมันจะมีฝุ่นใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอาฝุ่นมากบหน้าเรา ซึ่งหน้าเราเป็นรูขุมขนเนาะ มันก็จะเข้าไปอุดตันได้นะคะ ถึงจะไม่เป็นสิวอักเสบ มันก็จะเป็นสิวแบบอุดตันเม็ดๆเล็กๆเต็มหน้าอะไร ใครที่ยังเป็นอยู่ แล้วก็ทำให้เรามีปัญหาริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำ แล้วก็ผิวหน้าไม่เรียบเนียนด้วยนะคะ ก็จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าแทนนะคะ เลือกที่นิ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ เช็ดซับหน้า ไป ให้ทั่วหน้า เบาๆนะคะทำอะไรกับหน้าเบาๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแอมก็จะใช้เป็น ตัวนี้เลยค่ะ เป็นเซรั่มซึ่งแอมซื้อมาแบบเป็นเซต นะคะ เป็นเซตก็ไม่ได้แพงด้วย เพราะว่าเดิมมาจากว่าแบรนด์ ปกติก็ใช้ของแบรนด์เนมมาสักระยะอยู่แล้วนะคะ ก็จะแบบเซตหนึ่งปกติก็ซื้อทีนึงเนี่ย เซตหนึ่งหลักหมื่นขึ้นไป 2-3 หมื่นใช้ครีมกระปุกละหมื่นเซรั่มที่แบบรวมกันแล้วแบบ 5-6 พัน แล้วใช้แล้วมันก็มีกลิ่นเคมีไม่ค่อยชอบอยู่ดีนะคะ ก็ยังไม่เจออะไรที่มันแบบประทับใจแล้วทำให้ผิวเปลี่ยนได้จริงๆ แล้วก็ต้องไม่แสบไม่คันไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเคยแพ้ครีมมาแล้วแบบหน้าพัง ใช้แค่เดือนเดียวหน้าพังนะคะ แล้วก็แบบว่าต้องใช้เวลาถึง2 ปีอะถึงจะแบบหน้าดีขึ้น เพราะปกติเป็นคนเดิม nature เดิมเป็นคนผิวแห้งนะคะ ที่แบบ ไม่เคยมีสิว อยู่ๆเป็นสิวก็เจ็บปวดนะคะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่แบบ เคยไปขายครีมนะคะ ที่มันเป็นครีมบำรุงผิวหน้า แล้วก็มีกันแดด แล้วใช้ไปเดือนแรกก็ดีอยู่ใสอยู่ แล้วพอ2 เดือนอะหน้าเริ่มแดง เริ่มมีความแสบหน้าระคายเคือง แล้วก็แบบกระตุ้นให้แบบกระฝ้ามันขึ้น ฝ้ามันขึ้นชัดเลยอะที่แก้มนะคะ เราก็เลยเลิกใช้แล้วก็เลิกขายไปเนี่ยบางทีครีมที่บอกว่าดีแต่มันมีใส่อะไรแอบแฝงอะค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยพอใช้แล้วประทับใจมากนะคะ ก็จะใช้เซรั่มทั้ง3ตัวเลยนะคะ พอดีมันมีเซตโปรโมชั่นอยู่ แล้วมันมีทั้ง 3 ตัวตอนแรก เอ๊ะ ไม่ชอบ เป็นคนที่ เป็นผู้หญิงที่ ไม่ค่อยชอบทาอะไรเยอะแยะนะคะ ก็ซื้อมาทั้ง 3 ตัว ตอนแรก แล้วมันก็ใช้ง่ายจริงๆนะคะ แล้วเวลาเราใช้เซรั่มเนี่ย ด้วยอันนี้ความรู้พื้นฐานเดิม เวลาเราใช้ครีมหรือเซรั่มอะไรใดๆ ให้เราใช้จากที่ใสที่สุดก่อน แล้วก็ไปที่เข้มข้นขึ้น อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ แอมก็เลยจะใช้เป็นตัวมัลติวิตามิน อันนี้ก่อนนะคะ เป็น Vitalizing Hydrator นะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใส นะคะ ปึ๊บ หยิบออกมา แอมก็จะเก็บไว้ในกล่องแบบนี้เลยนะ <laughs> แล้วก็หยิบอย่างนี้นะคะ ขวดก็แบบ เก๋ๆนะ ขวดก็จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะกดออกมา นี่เดี๋ยวจะทาให้ดูเลยนะว่าใช้ประมาณไหน มันเป็นตัวที่ใสที่สุดนะคะ แอมก็จะใช้ประมาณ2หัวปั๊ม นะคะ ตอนแรกอะถ้าใครกลัวแพ้นะคะ ก็ให้เอามา test ตรงนี้ก่อน test แบบ แต่ละตัว test ให้มันแบบคนละที่กันนะคะ หรือว่า test ท้องแขนด้วยเนี่ย มันจะเป็นบริเวณที่แบบอ่อนโยนที่สุดของเรา แล้วก็ทิ้งไว้ถ้าปกติถ้ามันระคายเคืองอะมันจะออกอาการภายใน 15 นาทีนะคะ มันจะแบบมีความร้อน มีความแสบคันใดๆเกิดขึ้น แต่ว่าครีมหรือว่าโลชั่นหรือว่าเซรั่มที่ดีอะ ทาแล้วมันจะรู้สึกเย็นนะคะ หรือถ้าใครเอาชัวร์แบบแพ้ง่ายๆแล้วกลัวสุดๆ ก็ทิ้งไว้ให้ครบ 24 ชั่วโมง ถ้า 24 ชั่วโมงไม่มีผดไม่มีอาการแสบร้อนอะไรเกิดขึ้นน่ะ แสดงว่าไม่แพ้ก็คือใช้ได้ ก็มันมีกี่ตัวก็ทาไปเลยค่ะ แบบแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ แอมก็ test เหมือนกัน เพราะว่าก็กลัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอหน้าพังแล้วอ่ะมันซ่อมยากเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ 2 หยด อันนี้ผ่านการ test มาละ แอมรู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนฟูขึ้นประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ แล้วเวลาเราทาเนี่ยหน้าเราจะเป็นรูขุมขนเล็กๆใช่ไหมคะ ให้เราแบบ ทาแบบกดตรงนี้นะคะ แล้วด้วยความที่แบบพอใช้แรกๆก็ไม่กล้า พอใช้ไปสักระยะ เราก็รู้สึกว่าเราเอามาทารอบดวงตาได้ด้วย รู้สึกว่ามันอ่อนโยนจริงๆอะค่ะ แล้วกลิ่นก็แบบสดชื่น อาจจะเป็นคนที่มีปัญหากับกลิ่นค่อนข้างมากนะคะ ถ้ากลิ่นไม่ผ่าน ดีแค่ไหนก็ไม่ใช้ เพราะมันจะทำให้เราเวียนหัวคลื่นไส้นะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะใช้เป็นตัวสีเขียวเนี่ยค่ะ เป็น smoothing brightening นะคะ ซึ่งเนี่ยมีระบุว่าไม่มีสารกันบูดอะไรใดๆ เป็นออร์แกนิกที่มาตรฐานสูง แล้วก็ดี แล้วก็แบบราคาย่อมเยาสุดๆเลยนะคะ ถ้าแบบใครที่ใช้แพงๆมาแล้วใช้แบรนด์เนมมาเหมือนกันเนี่ย จะรู้เลยว่าโหย ถูกมาก แอมก็จะใช้ประมาณ 1-2 หัวกด คือตอนนี้ พื้นผิวหน้ามันใหญ่ เข้าใจไหมคะ ตอนแรกอ้วนกว่านี้นะ นี่ผอมลงมา10 จะ 15 โลละ เอ้ยนะคะ แต่จริงๆเข้าโปรแกรมเนี้ยรีบอนมาก็ 3 สัปดาห์นะคะ ลดไป 5 กิโลละ เกือบ 5 โลละ แล้วก็ทาค่ะ ทาแบบนี้ค่ะ จริงๆจังหวะที่แบบมันเว้นวรรค ก็ พอทากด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 ไล่ไปมันซึมเร็วค่ะ มันก็จะซึมต่อเนื่องไปอยู่ละ แอมรู้สึกว่าเนี่ยทาปุ๊บอะผิวมันนุ่ม แล้วมันก็รู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้นเลย และที่เหลือก็ทาหลังมือค่ะ ค่ะ ชอบมากเลยนะ <laughs> เราก็จะทา ตัวเนี้ยค่ะ เป็น คาลิสนะคะ Barrier Plus ค่ะ Plus Prebiotic Liquid นะคะ Crystal Emulsion เนี่ยค่ะ คือจริงๆอะถ้าแบบใครใช้เช้าแล้วก่อนนอนได้ก็ดีมากๆเลยค่ะ แต่แอมอะต้องบอกว่า บางทีบางวันถ้าออกนอกบ้านก็อาจจะได้ใช้2ครั้ง แต่ถ้าวันไหนที่แบบอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านไม่ได้แบบมีเหงื่อออกหรือว่าอะไรอะก็อาบน้ำแค่ครั้งเดียวโอเคปะ <laughs> ก็จะใช้แค่ครั้งเดียวนะใช้ครั้งเดียวยัง effective ขนาดนี้เลย แต่ถ้าออกนอกบ้านมันจำเป็นต้องอาบน้ำอะก็จะ2ครั้งบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าแอมเป็นคนดูงานวิจัยค่ะว่าการอาบน้ำหลัง2ทุ่มอะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ แล้วจริงๆคนเราจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำวันละ2ครั้ง คนที่เขาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเขาไม่เหงื่อไม่ออกอะไม่อาบน้ำตอนไปอังกฤษนี่ก็ไม่ได้อาบน้ำจ้ะเขาไม่อาบกัน ดังนั้นมันแค่เป็นค่านิยมที่ไม่รู้ใครสร้างขึ้นมาเป็นคนนอกกรอบนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเหงื่อออกสกปรกก็อาบนะคะ อาบน้ำหลัง2ทุ่มม้ามเราจะทำงานหนักด้วย อุณหภูมิมีผลกับร่างกายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเนี้ยครีมที่แบบเข้มข้นที่สุด เราก็ใช้ แอมจะใช้ทารอบดวงตาไปด้วยนะคะ เพราะว่าแบบของ บริษัท Legacy เองยังไม่ได้มีตัว eye cream ออกมา แต่ตัวนี้ก็อ่อนโยนมากๆ ตอนแรกไม่กล้านะคะ แต่พอทาไปรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่มีการแสบระคายเคืองอะไรใดๆเลย ทาคอด้วย ก็เลยทานะคะ แล้วพอเสร็จแล้วมันจะปิดท้ายด้วยกันแดดนะคะ นี่ก็ซื้อมาในวันนั้นพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่ากันแดดอะจำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะต้องใช้ อันนี้สามารถ SPF 50 PA 4บวก ปกติแล้วเนี่ยถ้าตามท้องตลาดที่ไม่ใช่แบรนด์ที่คุณภาพดีหน่อยจะเหนียวนะคะ กันแดดเหนียวๆจะใช้ไม่ได้เลย แล้วถ้ากลิ่นเคมีหนักๆ ใช้ไม่ได้จริงๆ ก็จะใช้แบบ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งอันนั้นอะราคาต่อหลอด ราคาสมาชิกแล้วนะคะ 1,200 กับ 1,600 นะคะ แต่อันเนี้ย ไม่ถึงพัน <laughs> เบาๆ ราคาเบามากจริงๆค่ะ ก็เลยแบบตัดสินใจซื้อง่ายๆ แล้วเขาก็จะลงแบบเนี้ย แอลกอฮอล์ฟรี ซึ่งแบรนด์ดังนั้นนะที่เคยใช้อ่ะ ไม่มีลงแบบนี้นะคะ คือเขาก็ยังมีสารกันบูดสารอะไรใส่อยู่ เขาก็รู้แหละ แต่ว่ามัน บางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องใส่อ่ะ แล้วก็ใช้กันแดด กันแดดอาจจะใช้เยอะนิดนึงนะคะ ทาล็อกผิวหน้าลงไป เราต้องเจอแดดเจอมลภาวะนะคะ แล้วก็เนี่ยแค่แสงจากโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์เราเนี่ยก็เยอะละ ทาคอด้วย อะไรที่ใช้กับหน้าเนี่ยให้ทาคอแล้วหลังมือด้วยนะคะ ถ้ากันแดดก็ไม่ต้องตบเยอะก็ลูบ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 ได้เลยค่ะ เพราะเหมือนกับเราจะเอาฟิล์มของกันแดดเนี่ยมาเคลือบล็อกผิวหน้าเราเพื่อปกป้องผิวหน้าเราเป็นชั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะใช้แป้งแต่งหน้าหรือว่าใช้รองพื้นใดๆค่ะ แล้วหลังจากเราล้างหน้าเสร็จเราไม่ควรจะร่อนไปร่อนมานะคะ พอเราล้างหน้าเสร็จเราควรจะเช็ดหน้าแล้วลงบำรุงทันทีเลย ไม่งั้นผิวเราอ่ะจะไปรับฝุ่นมา มันก็จะทำให้ทาแล้วลงผิวได้ไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งผิวก็จะค่อยๆสูญเสียความชุ่มชื้นไปเรื่อยๆค่ะ เราควรจะแบบล้างหน้าเสร็จแล้วก็รีบทำให้เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนเนี้ยล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รีบลงรองพื้นแต่งหน้าใดๆ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยไม่ได้แต่งหน้านะ จะบอกว่าเนี่ย ใช้แบรนด์ดังมาเป็น10ปีอะไม่ค่อยมีคนทักว่าหน้าเปลี่ยน ทั้งที่ไม่มีตัวไหนไม่เคยใช้นะ ที่แบบใช้ นานๆ ที่แบบ14คืนที่บอกว่ารีฟื้นฟูโปรแกรมผิวอะไรเนี่ยใช้มาหมดแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นแหละ แต่มันดีขึ้นชั่วคราว แล้วมันก็ราคาสูงมากจริงๆค่ะ แล้วก็ตัวที่แบบครีมกระปุกละเป็นหมื่นอะไรเงี้ยก็ใช้มาละที่แบบจะย้อนผิวได้15ปีนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่า มันไม่ได้ได้ผลลัพธ์แบบนั้นอะแต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เคลมเยอะไม่มีใครแบบ เคลมอะไรเยอะก็แค่แบบว่าออร์แกนิกไม่มีสารกันบูดแค่นั้นแหละ เนาะนอกนั้น ก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรแต่แบบเรารู้สึกว่า บำรุงผิวหน้าเราหมดพอดีนะคะแล้วเราก็หนักใจอยู่เหมือนกันที่จะแบบฉันจะไปซื้อยี่ห้อท้องตลาดอะไรดีที่มันออร์แกนิกแล้วไม่มีสารกันบูด แบบเนาะเดี๋ยวเราติดแบรนด์อะแล้วเราก็มาเจอเนี้ยแล้วแบบโอ้โห ว้าวเลยอะ มันตัดสินใจซื้อไม่ยากเลยค่ะที่จะลองใช้เพราะเนี้ยซื้อเซตมาแบบ หลักพัน ปกติอะถ้าได้ขนาดเนี้ย หลายหมื่นอะยังไม่ได้ขนาดนี้เลยอะก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะในการที่แบบนี้ใช้นี่ก็ใช้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์ละก็รู้สึก อยากให้ลองนะคะลองไปเทสดูแล้วก็ลองใช้คุณอาจจะแบบเจอ อะไรที่มันว้าวแบบแอมก็ได้เนอะเพราะว่าแบบโดยส่วนตัวเองอะรู้สึกว่ามันปลอดภัยเทสและอะไรแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอะรู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนตั้งแต่ที่ใช้เลยแล้วก็ใช้ไปแค่2ครั้งก็ไปหาพี่ที่เขาเคยเห็นหน้าเราอะเขาก็ทักทันทีเลยอะแล้วด้วยเรากินแบบ ผลิตภัณฑ์รีบอนในการที่แบบ ลดไขมันแล้วมันก็เอาสารพิษของเราออกไปเยอะมากๆอยู่แล้วอะค่ะมันก็ผิวพรรณสดใสขึ้นเยอะเราก็เกตตัวเองอยู่แล้วเนี่ย เราก็มาใช้ตรงเนี้ยเข้าไปด้วยโอ้โหค่ะสวยยันเงานะคะรับรองก็ อยากให้เปิดใจลองใช้ดูค่ะว่าเนี่ยแอมก็ได้รับเกินความคาดหวังดีกว่าที่แอมคิดเยอะเลยนะคะก็ประทับใจมากๆค่ะแบ่งปันแชร์แค่นี้นะคะ